สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง Boy Hero นะครับ วันนี้ก็จากที่ผมเอ่อสมัครสมัคร lineman นะครับ สมัคร lineman ผ่านแล้ว หนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ
Okay.
ควรจะฟัง ไว้นะครับ ทั้งก่อนสมัครแล้วสมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พอสมัครเสร็จแล้วอ่ะผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูอีกนะครับว่าก่อนที่คุณจะวิ่งนะครับ สมัครเสร็จแล้วก่อนที่คุณจะวิ่งเติมเครดิตรับงานยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ
Okay.
ลองย้อนเข้าไปดูใน ยูทูบ ของผมนะครับ ชื่อช่อง Boy Hero นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปแค่นั้นพอนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรเยอะครับ อาจจะมาแค่เป็นสั้นๆ ก็จะ มาแนะนำนิดนึง คือตอนนี้มันมีคอมเมนต์เยอะมากนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆที่จะมาวิ่ง lineman แอปดำนะครับ ก็ จะบอกอีกทีก็คืออันนี้คือคนโดนมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีคนถามผมอะ มาเยอะพอสมควรเหมือนกันทั้งเพื่อนผมนะครับ ทั้งญาติผมนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆหน้าใหม่ๆนะครับ ก็อยากจะให้ทำความรู้จักกันไว้เยอะนะครับ มีมีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะได้ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันพูดคุยหรือว่าช่วยกันตอบได้นะครับ ก็ฝากอีกอย่างหนึ่งครับ เพจนะครับ เพจชื่อ Boy Hero นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ฝากช่วยไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ
Okay.
แล้วก็เรื่องที่จะมาแนวนี้จะบอกแค่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องสั้นๆนะ คือสมัครไปแล้ว เริ่มงานไม่ได้ นะครับ จะบอกว่าอย่างนี้ครับ เพื่อนๆ คือตอนที่ผมสมัครนะ ตอนที่ผมสมัครนะ ผมก็เพิ่งวิ่งงานได้แค่ สองวันนะ แต่หลังจากที่ผมสมัครแล้วนะ คือพอคุณผ่านแล้วนะครับ พอคุณผ่านแล้วเขาจะมีเมสเสจยืนยันว่า เออคุณผ่านแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยเวลาเปิดระบบอะครับ อย่างตอนนั้นที่ผมสมัครเสร็จปั๊บ เขาเขาให้ผมเริ่มงานภายในเจ็ดวันนะ หลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่า คุณผ่าน การสมัครของเขานะครับ ผ่านเกณฑ์ของเขานะครับ
Okay.
ของผมอ่ะจะอยู่ที่ เอ่อ ตอนนั้นผมอ่านคร่าวๆนะ ผมเห็นอยู่ว่าของผมต้องเปิดระบบวิ่งภายในเจ็ดวันนะครับ ไม่งั้นจะถูกระงับ ผมเลยมาเปิด วิ่ง นะครับ เปิดรับออเดอร์เติมเครดิตเข้าไปนะครับ ก็เลยได้วิ่งงานอยู่นะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นจะมีคนโพสต์เยอะมากเลยว่า พี่ครับสามวัน ถ้าไม่วิ่งแล้วโดนแบน จริงไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือในใน Facebook ใน ในกลุ่มของ lineman เนี่ย แอปดำเนี่ยเจอกันเยอะมาก เหตุการณ์แบบนี้เจอกันเยอะจริงๆวันนี้ก็เลยจะบอกว่า คุณสมัครผ่านแล้ว มี เอส เอ็ม เอส ยืนยันแล้ว คุณจะต้องนะครับฟังไว้นะคุณจะต้องเปิดระบบวิ่งงานภายในสามวันนะครับ คุณจะต้องเปิดระบบวิ่งงานภายในสามวันไม่งั้นบัญชีคุณจะถูกระงับ นะครับไม่งั้นบัญชีคุณจะถูกระงับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ระงับโหดมาก จะบอกว่าระงับระงับโหดมาก ถ้าคุณไม่เปิดระบบนะครับถ้าน้องๆมือใหม่ๆนะครับไม่เปิดระบบวิ่งงานนะครับภายในสามวันนะครับโดนแบนนะครับ โดนแบนเลยนะหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนเลยนะ เพื่อนๆหนึ่งเดือนนะครับซึ่งโหผมว่านานนะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนานมากนะครับ หนึ่งเดือนนานมากนะครับ ก็ อยากมาพูดแค่นี้นะครับว่าถ้ามือใหม่ๆนะครับ ควร จะเปิดวิ่งภายในสามวันนะครับไม่งั้นจะโดนระงับบัญชีนะครับ ไม่ให้วิ่งหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะเพื่อนๆ ก็ แล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะครับที่จะให้ผมทำคลิปวิดีโอหลายๆอย่างนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องเรื่องอันนี้อยู่ด้วย เอ่อเรื่องโดนระงับเพราะว่ามีประวัติอาชญากรรมนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันลองขอคุยอะไรกับ หลายๆคนหน่อยนะครับว่าเขาโดนเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่วันนี้มาแนะนำให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่นะครับ เปิดระบบแล้วควรจะวิ่งภายในกี่วันนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนรู้แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากจะมาบอกแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปแค่นั้นเองนะครับก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิม นะครับว่า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับมีปัญหาอะไรหรืออยากให้ผมทำเอ่อเป็นคลิปแบบไหนนะครับ ผมทำได้ผมตอบได้ผมจะทำให้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ นะครับ พูดคุยกันนะครับ ชื่อช่อง Boy Hero นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เปิดระบบภายใน สาม วัน ไม่งั้นจะโดนระงับ หนึ่ง เดือนนะครับ ย้ำนะครับ สมัครผ่านแล้ว มี เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าคุณผ่านแล้วนะครับ รีบเลยครับ เปิดระบบวิ่งภายใน สาม วัน ไม่งั้นจะโดนระงับบัญชีของคุณนะครับ หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งผมถือว่านานมาก ก็ยังไงก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ หก นาทีแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อยากจะมาบอกแจ้งแถลงไขแค่นี้นะครับ เพราะเห็นดูกันเยอะ ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Boy Hero นะครับ เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มาดูกันนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ